หนีไม่พ้น7กุนซือแมนยูเผยยังมีนักเตะเดี้ยงรวมกัน7รายก่อนลุยพรีเมียร์ลีก7นัดสุดท้ายหลังเจ้าสเปอร์ เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งบุกไปเสมอสเปอร์ 2-2 ทั้งที่นำก่อน 2-0 ในครึ่งแรกทำให้ปีศาจแดงยังรั้งอันดับ 4 มี 60 คะแนนจาก 31 นัดยังลุ้นพื้นที่ท็อป 4 แย่งชิงตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับไก่เดือยทองอันดับ 5 ที่มี 54 แต้มจาก 33 เกม แม้เกมนี้แมนยูจะได้บรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งหายเจ็บข้อเท้าจากเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากลับมาลงสนามเต็มเกม 90 นาทีแต่เทนฮากก็เปิดเผยว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมก่อนปะทะกับสเปอร์จนไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองกุนซือแมนยูกล่าวว่า มันเป็นอาการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมแต่เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราสามารถจัดการมันได้และผมมั่นใจว่าเราจะทำมันได้อีก ทำให้ตอนนี้แมนยูยังมีนักเตะบาดเจ็บรวมกันทั้งหมด 7 รายในช่วง 7 นัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ประกอบด้วยแฮร์รี่ แม็กไกวร์กล้ามเนื้อลิซานโดรมาติเนสเท้าราฟาเอลวารานข้อเท้าอเลฮานโดรกานาโชข้อเท้าสกอตแม็กโทมิเนกล้ามเนื้อดอนนี่ฟานเดอร์เบกเข่าและทอมฮีตันข้อเท้า